เฮ้ย พ่อแม่เอ็งอยู่ไหนวะ ขอคุยกับพ่อแม่เอ็งหน่อย นี่คือคำพูดจากตาลุงถือไม้เท้าคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักหน้าค่าตาว่าเป็นใคร แต่คำพูดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าสิทธิโชค ภาโส นักฟุตบอลชาวไทยคนล่าสุดที่ออกไปโลดแล่นไขว่คว้าล่าความฝันที่แดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น ในศึกฟุตบอลเจลีก 2 กับสโมสร เอฟซี ริวกิว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้สนับสนุนโดยสปอร์ตโปรมีครบจบในที่เดียวตามไลน์แอดที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านซ้ายบนของคลิป ยาสิทธิโชค ภาโส เขาเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2542 ณ จังหวัดสมุทรปราการประเทศไทย ปัจจุบันอายุ 20 ปีสังกัดอยู่กับสโมสรชลบุรี เอฟซี ซึ่งปัจจุบันถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับสโมสร เอฟซี ริวกิว ในศึกเจลีก 2 ย้อนกลับไปในสมัยเมื่ออายุประมาณ 7-8 ขวบ เด็กชายสิทธิโชค ภาโสนั้นมีจิตใจที่หลงรักในกีฬากอล์ฟเป็นอย่างมาก แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้กับการเป็นนักกอล์ฟของเขา เพราะพ่อของเขามีเงินไม่มากพอที่จะสานฝันกับการเป็นนักกอล์ฟของย้าในเวลานั้น ทำให้เขาต้องเบนเข็มไปเอาดีทางด้านฟุตบอลแทน และเวทีแรกของเขาก็เกิดขึ้นณสนามซึ่งเป็นบ้านของเขาที่เป็นอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ติดกับถนน ซึ่งแน่นอนในสนามที่สร้างขึ้นมาเองในจินตนาการนั้น มันมีเขาเพียงแค่คนเดียว ต่อมาย้าได้ขยับไปเตะฟุตบอลในซอยโรงงานแห่งหนึ่ง และได้เข้ารับการศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนบุราลักษ์ซึ่งที่นั่นเองทำให้เขารู้จักกับการแข่งขันฟุตบอลเป็นครั้งแรกในชีวิต ยาสิทธิโชค ภาโสในเวลานั้น คือนักเตะจากทีมโรงเรียนบุราลักษ์ที่ได้เป็นตัวแทนจังหวัด เข้าแข่งขันในรายการพรามมินิสเตอร์ในนามทีมจังหวัดสมุทรปราการ โดยในนัดแรกทีมของเขาต้องโคจรมาพบทีมแกร่งอย่างชลบุรี และก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ไป1-2 ซึ่งเกมในนัดนั้น 1 ประตูของสมุทรปราการมาจากเด็กชายที่มีชื่อว่าสิทธิโชค ภาโส หลังจากต้องพบกับความพ่ายแพ้ไปในนัดแรก รอบแบ่งกลุ่มนัดที่เหลือ ยาสามารถพาทีมสมุทรปราการเก็บชัยชนะได้ทุกนัด และฟ้าก็ลิขิตให้ทีมของเขาต้องมาพบกับชลบุรีอีกครั้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้สมุทรปราการจะโชว์ฟอร์มได้ดีเพียงใด แต่เมื่อต้องเจอกับมหาอำนาจลูกหนังในเวลานั้นอย่างชลบุรี พวกเขาก็ต้องยอมรับให้กับความแข็งแกร่ง และพ่ายแพ้ไปอีกครั้งด้วยสกอร์1-3 ซึ่ง1ประตูที่ทีมทำได้ก็มาจากสิทธิโชค ภาโสเช่นเคย และในขณะนั้นในขณะที่เขากำลังเดินคอตกจากความพ่ายแพ้ ตรงหน้าของเด็กหนุ่มวัยยังไม่เดียงสาอย่างเขากับปรากฏร่างของชายสูงวัยที่เขาอธิบายในภายหลังว่า เป็นลุงคนหนึ่งที่เดินถือไม้เท้าและกำลังตรงเข้ามาหาเขา ซึ่งคำแรกที่ตาลุงถือไม้เท้าคนนั้นเริ่มพูดกับยาสิทธิโชค ภาโสคือ เฮ้ย พ่อแม่เอ็งอยู่ไหนวะ ขอคุยกับพ่อแม่เอ็งหน่อย แน่นอนล่ะครับ ใครเจอแบบนี้ก็ต้องงงกันทั้งนั้น ซึ่งยาก็ได้แต่ยกมือและชี้ไปทางพ่อแม่ของเขา โดยไม่รู้เลยว่าตาลุงถือไม้เท้าที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขานั้น คืออดีตนักเตะทีมชาติและปรมาจารย์ลูกหนังของประเทศไทยอย่างโค้ชเฮงวิทยา เลาหกุล ที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นคนที่ปลุกปั้นเขาจนมีฝีเท้าโด่งดังไปไกลถึงศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น เริ่มต้นชีวิตที่ชลบุรี สิทธิโชค ภาโสต้องฝ่าฟันกับอาการคิดถึงบ้านอย่างหนัก ซึ่งในเวลาต่อมาเขาพาชลบุรีคว้าแชมป์ในรายการดาร์นอลคัพและได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในรายการระดับโลกที่กรุงมาดริดประเทศสเปน ซึ่งสิทธิโชค ภาโสสามารถพาชลบุรีทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ต้องอกหักจากการพ่ายแพ้ทีมจากบราซิลไป 4-0 ต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่นคนที่เข้ามาชมเกมในสนามซานติเอโกเบอร์นาบิวสนามเหย้าของเรอัลมาดริด โดยสิทธิโชค ภาโสเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับทีมในเครือของชลบุรี เอฟซี อย่างทีมศรีราชาบ้านบึงในปี 2014 และต่อมาที่พานทอง FC ในดิวิชั่น 2 ในปี 2015 โดยเขาลงเล่นไป 14 นัดยิงไป 5 ประตู ต่อมาเขาลงเล่นให้กับชลบุรี เอฟซี ชุดใหญ่ในปี 2016 และแล้วโอกาสทองของเขาก็มาถึงในปี 2017 เมื่อทางคาโงชิมะยูไนเต็ดทีมในศึกเจลีก 3 ตัดสินใจดึงตัวเขาไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี แต่เชื่อเถอะครับ ชีวิตที่ต้องออกไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนั้นมันไม่ง่ายและโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอน ไม่ว่าจะทั้งเรื่องอาหารการกิน ภาษา วัฒนธรรม และแน่นอน ความเหงาที่ลุกคืบเข้ามากัดกินหัวใจของเขา จาก 5 นัดภายในระยะเวลา 1 ปี นั่นคือจำนวนที่สิทธิโชค ภาโสได้ลงเล่นในศึกเจลีก 3 ซึ่งดูเหมือนว่าสำหรับเด็กหนุ่มวัย 18 ปีอย่างเขาในเวลานั้น ทุกอย่างมันดูจะหนักหน่วงจนเกินไป ปี 2018 สิทธิโชค ภาโสกลับมายังชลบุรี เอฟซี อีกครั้งพร้อมร่างกายที่ท้วมขึ้นจนแปลกตา ซึ่งนั่นทำให้ฟอร์มของเขา drop ลงไปอย่างน่าใจหาย และไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นเท่าที่ควรจากการลงเล่นไปเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้น ปี 2019 สิทธิโชค ภาโสดูเหมือนว่าจะฟิตเต็มร้อยและกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เหมือนในสมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งอีกครั้ง จากการลงสนามให้ชลบุรี เอฟซี 19 นัด เขายิงไปได้ 3 ประตู และช่วยให้ชลบุรี เอฟซี จบในอันดับที่ 7 ของตาราง เข้าสู่ฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปหรือในฤดูกาล 2020 สิทธิโชค ภาโสมีอาการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่ต้นฤดูกาล และพลาดการลงสนามให้กับชลบุรี เอฟซี ในช่วงแรก ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวให้ตราด FC ยืมใช้งานในเวลาต่อมา ซึ่งที่ตราด FC นั่นเอง สิทธิโชค ภาโสในแบบฉบับที่โค้ชเฮงเคยเอ่ยปากชมว่า ผมมั่นใจตั้งแต่แรกเห็นว่าเด็กคนนี้มีอนาคตไกลแน่นอน ตัวตนในฉบับนั้นของสิทธิโชค ภาโสกลับมาอีกครั้ง และในเวลาต่อมาเขาสร้างความฮือฮาให้กับแฟนบอลไทยจากลูกยิงไกลครึ่งสนามของเขาในเกมที่พบกับ PT ประจวบ และจากฟอร์มที่สุดยอดของเขาทำให้ในเวลาต่อมาชลบุรี เอฟซี ตัดสินใจดึงตัวสิทธิโชค ภาโสกลับมาร่วมทัพในช่วงเลก 2 ซึ่งจาก 22 นัดในศึกไทยลีกเขายิงไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ และแล้วโอกาสสู่ประตูเจลีกของเขาก็เปิดขึ้นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เป็นทีมดังจากศึกฟุตบอลเจลีก 2 อย่าง เอฟซี ริวกิว ที่ตัดสินใจดึงตัวเขาไปร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ซึ่งการไปญี่ปุ่นของเขาในครั้งนี้ เด็กชายวัย 18 ปีที่ตื่นตระหนกกับการออกนอกประเทศครั้งแรกในชีวิตเหมือนในครั้งนั้นไม่มีอีกแล้ว ยาสิทธิโชคภาโสในวัย 22 ปี บินสู่แดนอาทิตย์อุทัยเพื่อไปพิชิตความฝันอีกครั้งด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและฝีเท้าที่ถูกขัดเกลามาอย่างดีเยี่ยมจากตาลุงถือไม้เท้าที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาในวันนั้น และเป็นคนเดียวกันกับที่ยืนอยู่เบื้องหลังของเขามาจนถึงทุกวันนี้ ภารกิจพิชิตฝันณแดนอาทิตย์อุทัยที่ปรมาจารย์ลูกหนังอย่างโค้ชเฮงวิทยา เลาหกุลได้มอบหมายให้สิทธิโชคภาโสในครั้งนี้ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือไม่ ซึ่งก็คงมีเพียงแค่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบทั้งหมดนี้ได้ สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับตัวของสิทธิโชคภาโสและเหตุการณ์ตาลุงถือไม้เท้าของเขาในวันนั้นกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ